เฮ้ยไอ้เหลาอยู่บวก10แม็กเหลาหลังอยู่เอาอาจารย์ ยังไงทำไม่ต้องทำแล้วอาจารย์เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม ถ้าไม่อยากจะเน็ตกากมีอาการช้ากระตุกนะครับผมแนะนำเป็น AIS Fiber เลยนะครับผมเน็ตบ้านที่ดีที่สุดแรงไม่หยุดสุดในจักรวาลด้วยรางวัลการันตีจากองก้า Speedtest ปี 2020 แล้วบอกเลยว่าสายไฟเบอร์ของเขาเนี่ยมาเพียวตั้งแต่ต้นทางยันโมเด็มในบ้านหรือถ้าติดปัญหารถชนเสาไฟหรือรถไฟชนเครื่องบินเราก็พร้อมแก้ไขปัญหาให้ท่านภายใน 24 ชั่วโมงข่าวนี้บอกเลยไม่ว่าจะ work from home เรียนออนไลน์ดูหนังฟังเพลงหรือจะเล่นแต่เกมแบบกูก็ไม่มีสะดุดลิงก์อยู่ข้างล่างเลย AIS Fiber สวัสดีนะผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนวนักร้านร้ายและวันนี้คุณอยู่ในเกม Seven Knights 2ครับผม หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการนะครับผมเปิด Spike มาอย่างท่วมท้นนะครับวันนี้นี่ครับผมจะพา Spike ของผมเนี่ยใส่อุปกรณ์ที่แข็งแกร่งแล้วพาไปตะลุยนะครับผมเขาเรียกว่า Arena นะครับเป็น the แบกเอากันไปแบบ10แมตช์แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยไปดูว่าพี่ไปของเราเนี่ยที่เราสูญเสียเพชรในการเปิดมาทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะแบกเราได้หรือเปล่านะครับผมการที่ไม่หลุดเลทของเราดีใจฟรีหรือเปล่า นะครับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะฝากภาระทั้งหมดไว้ที่พี่ Spike เลยแล้วกันนะครับผมโอเคใครอยากให้มีคลิป PVP อย่างนี้เรื่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเอาล่ะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ดู นี่กูตีเองในดอก 4,000 มึงดูรถวบนี่มึงดู Spike skill ทีนี่ของจริงเอาไปให้นั่นใส่มันโคตรกากนี่มึงต้องดูนี่มึงดูอาจารย์กูดินี่กูหวดทีละหมื่นนี่มึงดูอาจารย์กูดินี่ดอก 5,500 นี่มึงดูอาจารย์กูดินี่ดอก 7,000 มึงดูนวดมึงดูคอ 27,000 ไอ้ ให้อาจารย์กูถือเนี่ย อาจารย์กูนี่ขูดหัวออกมาเลยแทบจะขุดหัวออกมาดูอาจารย์กูดูอาจารย์กู ไอ้ลูดี้ก็โดนไปดิ10,000ตันนี่ก็โดนสะเก็ดขี้ไปมาดิกูเคาะหน้ามึงอยู่นี่แหละ ไอเดียวโลนมันล้วงอยู่ไม่เป็นไรอาจารย์บอกไม่เป็นไรสบายสบายสองตัวนี้กูเอาอยู่นี่ไงมึง 19,000 เต็มตาไปอีกตาย อย่าให้อาจารย์กูออก skill ยังไม่พอข้างอยู่ อาจารย์กูเนี่ยของจริง พอใกล้ตายอมตะ11วิ11วิแล้วบวก boost damage ทุกอย่างสุดเลยเดี๋ยวดูพอใกล้ตายมันจะทำอย่างเงี้ย กูรักชีวิตกูรักชีวิตเครียดกูไม่รู้ข้างหลังเป็นยังไงแต่กูใส่แทงกูใส่แทง อีแม่งเหลาคาลีนกูไม่หยุดเลยแต่กูไม่สนกูไม่สนกูในตัวหัวแทงตายสบายสบาย อาจารย์กูลากขวานมา ลูดี้อะไรลูดี้อะไร มึงอีกแล้วเหรอเอาแต่บัฟไงตามเพื่อนไม่ทันเอาไปอีกมึงเอาไปก่อน10,000งัดงัดงัดมึงเอาไปก่อนงัดตายทั้งศพ อุ้ยเดียวโลนบวก10ว่ะดูดาบมันดิแม่งมี Spike ด้วยกระแทกเอ้ยกูเองไอ้ลูดี้เนี่ยกูเองกูใส่โอ้โห ไอ้กระเด็นมาโดนกูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหลาอยู่บวก10แม่งเหลาหลังอยู่อาจารย์ไปช่วยไม่ได้แม่งตันกูไม่อยู่เลยมึงมาดิ5,700มึงเน้นไป20,000เอาวัติกระเด็นโดนมึงด้วยนี่ยังไม่ปลดบังใครเลยเนี่ยแตกทั้งสนามตาย เดียวโลนบวก10ก็ล่วงไปแล้วอะเฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอไอ้ลูดี้กูหวดเขาให้เจอแต่มึงไอ้เด็ก นี่ใส่กูนวดโอ้มันผลักว่ะเด็กคนนี้เอ้ยอะไรอะไรไม่เป็นไรข้างหลังถึงจะปี๊ดป๊าดแต่ก็ไม่ต้องกลัวนวดนวดโอ้ยโหอีลูดี้มึงบวกอะไรเนี่ยฟันกูแรงใช้ได้เลยทีละ 3,000 ไม่ต้องช่วยเดี๋ยวกูเองเอ้ยแปลกๆทีมกูไปไหนแหละเอ้ยอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วอย่าให้อาจารย์ขึ้น อาจารย์มาแล้วอย่าให้อาจารย์ขึ้น อย่าให้อาจารย์ขึ้น เบื่อน้องตายแม่ดีเมื่อกี้เผลอปลดปล่อยพลังออกมา อุ้ยวันเดอร์เอาว่ากูใส่ก่อนโอ้แม่งรวบ skill พลาดเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ไม่ได้ตีเลย มาแล้วอาจารย์กูสวนแล้วหมดแตกไปหนึ่ง นวดแล้วอาจารย์กูนวดแล้วนวดแล้วอาจารย์กูนวดแล้วตายเปรตคารินโดน3เม็ดแตกตื้อตายมากูถ่ายยาวถ่ายยาวขาไอลีนซ่าเหรอมึง มึงซ่าเหรอมึงซ่าเหรอเจออาจารย์กูนวดตายหมดอ่ะตายกระจายโดนแค่จิตสังหาร อ้าวเดียวโลดโอ้โหรอบนี้แม่งมา full แดงเลยว่ะ full set แดงกูนวดกูนวดอุ้ยดูนี่แม่งโคตรแข็ง 5,000 ยังได้อยู่โอ้ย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 ข้างหลังยังไงอะไหวเปล่าไอ้หนูเดี๋ยวพี่ตามไปช่วยไอ้มึงกูมามึงเล่นลูกน้องกูเหรอมึงเล่นลูกน้องกูเหรอกระจายเหมือนมึงตายไปแล้วอะตอนเนี้ยเหมือนมึงตายไปแล้วอะเพื่อนเน้น โอ้ยเซอินดำรอบนี้มันล้วงยับแน่อ้าวไม่มีลูดี้กูเข้าไฟเลยทีเดียวโอ้โหมึงดูกูมาโอ้โหมึงดูรอบนี้ไม่มีลูดี้กันกูเหนียวมึงไปก่อนเลยอีวานตัวแรกอ้าว 15,000 ยี่หัวโยกมือ 8,000 ตายหมดอะไอ้น้อง เรียบก้าวตาโดนกูไถหน้าไหม้หมดโอ้ยอันดับ500ไปเลยละกันเอา Spike ไปฟาร์มเพิ่มน่าจะได้อยู่ครับโอเคเดี๋ยวผมศึกชิงชัยก่อนนะเดียวโลนบวก10ก็เหลาไม่แตกอ่ะคิดดูเอาเองแล้วกัน ผมไม่รู้ครับว่าใส่ป้องกันหรือเพิ่ม level skill ดีกว่าแต่เซตนี้คือเซตป้องกันครับคือมันเหลาจนแบบแหกหมดอะครับของเขายังไม่แน่นกันอะเราเหลาสบายเลย อุ้ย Spike อยู่ไหน มึงโดนกูโอ้โหลูดี้นี่โดน 6,700 ครับนุ่มจัด 5,300เฮ้ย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 ขอร้องขอร้องอย่าทำทีมกูมาแล้วมาแล้วศูนย์วิศูนย์วิมาแล้ว17,000งัดอีกดอกโอ้มันดูดิมันตีเราติดป้องกันดอก400สลายไปน้อง เฮ้ยแต่มันก็ใส่อาวุธแดงบวก10เหมือนกันไอ้พวกแก๊งนั้นที่มาเจออาจารย์ไปเยี่ยงเอามึงก่อนเอ้ยไม่เอาอีคารินวะเฮ้ยมึงเอาอีคารินก่อนดีอาจารย์กูไม่รู้กูถ่ายในตัวมันใหญ่ดี เจอินแม่งเหลาไวมากโอ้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  my god my god my god ดิกูว่าแปลกๆครับตอนนี้โอ้อาจารย์ไหวไหมเนี่ยโอ้โหมันยังเหลือไอ้ไปไม่ไหวเอามึงก่อนไอ้คารินเนี่ยมึงชุบสวยอยู่เต็มข้อไปลูกโอ้ยแล้วทำไมเลื่อนรถอ่ะ เต็มข้อไปลูก limit ถึง100เมื่อไหร่มึงล่วงทั้งก๊ก damage แตะ100ปั๊บเย้ เบี้ยงไปหมด5ตัวอุ้ยไอรีนบวก10ไอรีนบวก10อะไรอุ้ยเอาแล้วมึงเข้ายอนฮีแล้วมึงถอยกลับมาทำไมอาจารย์แพ้แล้วตรงนี้อันนี้คือแพ้แล้วครับเนี่ยถ้ายืนอย่างเงี้ยคือแพ้แล้วครับไม่ต้องดูต่อเลยเพราะยอนฮีฟรีอย่างเงี้ยโอ้ยพลังแห่งความสามัคคีหรือเปล่าไอรีนมันโดนฟอสอยู่โอ้แต่ว่าทรงนี้ยากมากเดี๋ยวยอนฮีจะมันจะลงระเบิดอะหมดเลยเจออย่างนี้หลายรอบมากเฮ้ยมึงช่วยปฏิหารหน่อยอาจารย์บอกจัดให้เอาไปอาจารย์ไหวเปล่าอาจารย์3ตัวอาจารย์ไม่น่าไหวอาจารย์ไม่น่าไหวแล้วช็อตนี้เอาสุดเลยแล้วกันอาจารย์โชว์ไปโอ้โอ้โหโอ้โหเหลาเอาเรื่องโอ้โห อาจารย์กูนี่มันแม่งเอ้ยสุดยอดจริงๆปรมาจารย์กูคารวะพี่เองลูดี้พี่เองเอาไปก่อนเจ็บคอแล้วกูเอาไปก่อน 14,000 โอ้แต่มึงฮิวขึ้นมาได้นี่ไงกูเน้นเข้าไป 13,000 แล้วก็อันตีหมดแมปโอ้ยโคเซตแดงเวลเท่าไหร่ไม่รู้โอ้มาคู่กับลูดี้อุ้ยโหลูดี้แข็งจัดด้วยโอ้เรียบร้อยโคเซตกูยิงแตก เฮ้ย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 มันไหลมาเหรออย่าให้ต้องถึงมืออาจารย์ ดูนะแค่จ้องตายังไม่เดินเข้าไปเลยอ่ะดูยังไม่เดินเข้าไปหาเลยครับผมตัวเองยังแบบ สตันอยู่เลยอ่ะ อุ้ยดาบแดง มาก่อนเลยกูโดนกูทักทายทุกคนนะอุ้ยกูโดนอะไรทำไมเลือดกูลดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแผงหลังกูจะล่วงหมดแล้วเฮ้ยอาจารย์ยังไงฮารินอดทนไว้เดี๋ยวอาจารย์กำลังจะฟอสได้แล้วมาแล้วจัดการให้น้องเรียบร้อยโดนกูไปซะอาจารย์กูมามึงก็แค่ติดอัมปาตาอยู่มึงแลกกับกูปะล่ะแอะ โอ้ยเดียวลวนยืนหน้าอะไรของมันมาหน้าขอขย้ำพวกนี้เลยละกันนี่ไงเข้ามากลางฝูงชนอุ้ยโเซตยิงโคตรแรงโอ้กูจะดับกูจะดับอาจารย์โดนใบด้วยอุ้ยอาจารย์เริ่มงงเริ่มมึงไปตีตัวนั้นใส่ไม่พึงเอาทืบไปเลยไอ้ตายตายไป โอ้ยอาจารย์โดนเฮ้ยโอ้โหเยี่ยข้าสถานะเอาแล้วเมตาสตันจานขย้ำใส่เลยกลัวมาตะไอ้กวกตายนี่อย่ามาลบหลู่อย่ามาลบหลู่ ไปมันเก่งแค่ในนี้แหละอียอนฮีกูทักทายมึงไปก่อนนะ 6,000 แต่กูแวะมาเหลาอีลาเชลแป๊บถ้าทำไมไม่เหลาไอยอนฮีไปเลยว่าอาจารย์แล้วแต่มึงแล้วกันไหนกูลองดูดิว่าแผนเป็นยังไง เอาสักอย่าง เอาอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ยังไงทำอะไรต้องทำแล้วอาจารย์อาจารย์โอ้โหเสมอหรือเปล่าไม่ยังไม่เสมอ โอ้ยไม่ล้มยังไม่ล้มขา อาจารย์เนี่ย ยังอยู่อย่างนี้ยังไม่ตาย ยังขำอยู่ไอ้เปรตเอ้ยเอาสักกูตึงๆเลย เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการที่พา Spike ไปลุย Arena ในวันนี้นะครับหลายๆคนสงสัยว่าผมใส่เซตอะไรนะครับก็ตามอย่างที่เห็นเลยเซตป้องกันแต่นี้ไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดของ Spike น่าจะสังเกตได้ว่าผมใส่เซต skill ข้างล่างเห็นไหมครับแต่ว่านะครับเราต้องเซตที่ดีที่สุดคือเซตที่เรามีนะครับผม นะครับต้องบอกเลยว่ามีบางช็อตที่แบบ Spike เราเนี่ยแทบจะแพ้ไปแล้วอะขาเนี่ยคุกเข่าลงไปกับพื้นแล้วแต่สุดท้ายเราก็ยังชนะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมโคตรมันเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ PVP ตัวหน้านะครับออก raid ตัวไหนมาจัดทีมยังไงมาเดี๋ยวเราเจอกันนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราเช่นเคยไปก่อนนะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับเอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน